สวัสดีครับผมมาพบกับแสนโคราชบ้านเองครับผม วันนี้มากับทีมงานครับผม ทีมงานจะไปส่งเก็บหมากไม้สวีเดนครับผมทีมงานบ้านโจทย์ครับ ประมาณ ไปครับผม ทีมงานมาส่งครับวันนี้ครับ แก่งคอครับ มาไปหาอยู่หากินอยู่สวีเดนครับปีนี้ปีที่2ของผมครับ ไปครับมาดูกันครับ ครับผม น้องมองครับรถผมมาแล้วครับผม เตรียมบินไปสวีเดนครับ ทีมงานช่างดมครับผม ไปแล้วครับขึ้นบนรถแล้วครับผม สวีเดนครับ ไป
โอ้เขาเจ้าที่ได้ใบอันนั้น
เอาว่าเอาดอก ไปเอาสนามบิน
ใบพัน คนหลอกเมือง
ถึงแล้วนะครับทีมงาน ช่างดม ไปไปยายไป ทีมงานช่างดมครับผม ได้ โบกมือดู โบกมือไปมาดู อาทิตย์ เอ้ย ไปครับถึงสุวรรณภูมิแล้วนะครับผม เตรียมเดินทางต่อสวีเดนครับผม ว่า โบกมือด้วย โบกมือด้วย
ลงเมืองไหน
โบกมือโบกมือ ไปไหนนี่
เอาไปหาเที่ยว
สวีเดนป่ะ
สวีเดนไม่ใช่สวีเดนสวีเดน
มาหลายบริษัทครับวันนี้ครับ บินสวีเดนฟินแลนด์ ทีมงานช่างดมครับผมหนึ่งครั้งครับ สวีเดน ถึงสุวรรณภูมิแล้วนะครับเตรียมบิน อาเพชรลุกขึ้นมาอาเพชร ลุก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  ไปแล้วครับเมืองไทย แล้วเจอกันสวีเดนครับบ๊ายบาย